เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้ Toyota Corolla ครับ เอาไว้ใช้งานกันคุ้มๆกันแดดกันฝนได้สบาย ราคาจักรยานเลยครับ ถูกกว่ามอไซค์อีก เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ ไม่ผุนะครับ ขับทางไกลได้สบายเลย คุ้มๆนะครับ ภาษี 65 นะครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขับทางไกลได้ครับ ผ่อนได้ด้วยคันนี้ คุ้มเข้าไปอีกนะครับ เกียร์ธรรมดา เบาะผ้า เบาะผ้าเดิมเลยครับ เดิมโรงงานเลย สภาพดี หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับคันนี้ ห้องเครื่องสวยสะอาดครับ พร้อมใช้งาน สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ คันนี้ครับออกรถ สองหมื่น บาทนะครับ ผ่อน เจ็ดงวดเท่านั้นเอง งวดละ สามพัน บาท เจ็ดงวดนั่นเอง สดได้ผ่อนได้ครับ คันนี้นะครับ เงินสดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารชุดโอนครบ ชุดโอนลอยครบครับ ภาษีขาดเกินก็สามารถไปต่อกันตอนโอนได้ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับก่อนครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ